ๆค่ะให้เข้าจังหวะค่ะ ท่านี้ไม่เอาไม่สวย ใส่ก้นใหม่สิหันหลังใส่ก้นค่ะ แล้วมีท่าไหนอีกคะสวยๆที่น้องคิดว่าสวยอะค่ะ อือหืออือหือสวยมากอะก้นด้วย ไม่ถ่างขาถ้าถ่างขาไม่น่ารัก
ใส่ก้น
ใส่ก้นใส่ก้นเยอะๆมีชอบให้ใส่ก้นเยอะๆน่ารักมากเข้าจังหวะด้วย ใส่ก้นเราใส่ก้นเออท่านี้แหละอ่านน่ะใช้ได้เอาให้ให้เข้าจังหวะกลองลูก เวลาฮิปน้องจะฮิปแล้วฮิปให้ให้ลงเข้าจังหวะเสียงกลองด้วยค่ะ ไม่ว่าจะมือแขนคอสะโพกให้ลงจังหวะเสียงกลองค่ะ
มา
ทำดีๆค่ะทำดีๆเอาสวยๆค่ะลูก ไม่เต้นอ้าขาค่ะพยายามเต้นหุบขาไว้นะคะ อือหืออือหือ
นะนะมา
มีท่าอื่นอีกไหมคะ หุบขานิดนึงไม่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 อ้าขากว้างอ่ะอันนี้มันก็แคบไปนิดนึงอ่าอ่าอย่างเงี้ยแหละอืม ไม่เห็นเข้าจังหวะกลองเลยน้องฟังเสียงกลองไปแล้วนี่คะ อืม พอแล้วนะคะบ๊ายบายกล้องค่ะ